เปิดเทอมนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมีเฮเลยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดทางรัฐบาลได้มีการอนุมัติเพิ่มเงินอุดหนุนรายหัวในการช่วยนักเรียนทั่วประเทศประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วค่ะส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะมีเฮแน่นอนค่ะสำหรับเปิดเทอมนี้ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ปกครองและก็น้องๆนักเรียนนะคะทุกๆคนเลยล่าสุดทางรัฐบาลได้มีการอนุมัติเงินอุดหนุนรายหัวนักเรียนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกมาแล้วนะคะตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นปวชเลยค่ะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกระดับชั้นซึ่งล่าสุดการลดภาระนักเรียนและก็ผู้ปกครองด้านการศึกษาเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ทางรัฐบาลนะคะให้ความสำคัญเฉพาะการเพิ่มอัตราเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายรายหัวสำหรับการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบห้า ปีตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับปวชเลยนะคะตามที่มติครม.ได้มีการอนุมัติและตอนนี้ได้มีการปรับเพิ่มขึ้นแบบขั้นบันไดอย่างต่อเนื่องใน สี่ ปีงบประมาณค่ะตั้งแต่งบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยและข่าวดีค่ะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้รัฐบาลมีการเพิ่มอัตราเงินอุดหนุนรายหัวต่อเนื่องนะคะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาจนถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรายการค่าจัดการเรียนการสอนค่าจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรวมไปถึงการเพิ่มอีกประมาณร้อยละแปดค่ะส่วนอุปกรณ์การเรียนนะคะค่าเครื่องแบบนักเรียนค่าหนังสืออัตราคงที่ตามเดิมตามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ยังมีเงินอุดหนุนรายหัวเพิ่มเติมสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กด้วยค่าปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนที่ยากจนค่าอาหารนักเรียนประจำพักนอนและก็อื่นๆค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารข่าวดีก่อนเปิดเทอมเลยนะคะยินดีกับผู้ปกครองน้องๆนักเรียนหนูๆทุกๆคนได้รับเงินอุดหนุนรายหัวประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงปวชเลยค่ะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกระดับชั้นนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ